ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องบ่าววุฒิหนุ่มเมืองพญาแลนะครับ วันนี้ชมคูโบต้า แอล สี่สิบเจ็ด คันเก่าคันเดิมครับแต่คนขับไม่ใช่คนเก่านะครับ นี่วันนี้เป็นลูกชายมาไถแทนนะครับ น้าแก ซ่อมโรตารี่อยู่บ้านนะครับ แต่น้าแกก็ออกมาเมื่อกี้ครับเข้าบ้านไปแล้วครับ เพราะว่า เพลาหน้าไม่ทำงานนะครับ มันรถมันทำงานแค่เพลาหลังครับ คือ ไถบนโนน ติด ข้างหน้านู่นครับ มัน มีอาการ นิดนึงครับ มันเปลี่ยนขึ้นลั่นๆเนี่ยพี่น้อง จักเสียงอีหยังบ่ แต่ก็หมุนเบิ่งคือจังพ่อน้ำรูดอะครับ เนี่ยครับรถ สองเผานี่ได้เช่าอีกเผาเดียวได้นะครับ ถ้าบ่เลี้ยงหางซอยก็ คือบอกเลยครับฟรีครับ บ่ไปครับ ผมเข้าบ้านไปซื้อกับข้าวมากลับมาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งบ่ทันเนาะ <laughs> ตอนหน้าแกเขาอะ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ ลูกชายขับครับ น้องนนท์ขับครับ เรียนมาก็เรียนมาแต่บ้านดีๆครับตกหลุมก็ไปตกแหงครับ ฮอดบ่มีหลุมหลายปานนั้นครับ ครับเมื่อเช้านี้ก็เปลี่ยน คัดท้ายใหม่ครับเปลี่ยนลูกปืนคัดท้ายใหม่ ลูกปืนคัดท้ายมัน แตกครับ โยกยิก เปลี่ยนใหม่ อยู่นี่ก็ชี้ให้หลวงครับหกบิ้ง เห็นดินจังซี่นี่ มาไถตอนเป็นน้ำนี่ไถบ่ได้นะครับ เรียบร้อยงามใส่เลยละครับ ติดครับ ขนาดรถอีกงเดินตามนี่รถไถน้อยเดินตามครับ เอออยู่ไกลครับนี่ครับช่วงนี้แหละครับ ช่วงรถไถไถอยู่นะครับ ผมมาไถกับพ่อปีนั้น โอ้ผมอยากที่นั่นอะไรครับ ดีแค่ว่ามันบ่แม่นดินทรายครับดินนั่นนะ มันติดแล้วมันขึ้นได้ครับ คือมันหาจุดแข็งได้ครับหาดินแข็งได้ คันดินทรายเนี่ยคันมันติดแล้วมันสิดูดครับ แต่อันนี้เนี่ยบ่มีปัญหาครับมันเป็นดินแห้งครับ ฮอดที่ไถบ่ค่อยเข้าบ่ได้ครับ แต่ไถได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้งามเติบอยู่ครับ รอยไถก็ได้ เบิ่งหน้ามืดแกมาหลายคลิปครับ มื้อนี้พามาเบิ่งลูกชายเลาบ้างครับ นี่ครับไถบ่เข้านะครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ โซ่ขาด
โหนี่พ่อหักแล้วนะ
มันสิไถได้บ่บัดเนี่ย
ว่าอยู่ห่างอยู่
มันไถบ่ได้ก็เข้าบ้านก่อนก็ได้ มื้อใดนั่นก็จั่งมาไถ ครับน้องก็สิเอาไร่นี้มาแล้วครับ เพราะว่ามันก็เหลือบ่หลายเนาะ อีกอย่างครับดินอันนี้นี่บ่ธรรมดานะครับ แข็งอัศจรรย์ครับ เห็นจั่งซี้เนี่ยโอ้แข็งนะครับอย่าว่าบ่แข็งนะ ตอนนั้นให้แมคโครมาลอกอะโอ้ สถินั่นก็เติบหนึ่งครับโหลดเติบอยู่แล้วครับแมคโครก็ได้ขนาดแมคโครดีดีครับ เพราะว่าดินมันดินแข็งครับ ดินหม้องนาผมนี่เป็นจั่งใดบุครับ ไร่นี้ปลูกข้าวบ่นั่นเลยครับ นี่ครับมันสิมาได้ช่วงนี้แหละครับ ช่วงแหลมช่วงนี้ ครับได้ส่ำนี้ละ อันนี้ก็ ไถบ่ถูกแหน่ครับก็มีนะครับ เพราะว่าน้องก็บ่ทันเก่งเนาะ ก็บ่ว่ากันครับ แต่คันนั่นก็บ่ให้น้องไถแล้วครับ เพราะว่ามันสิแพ้รถครับ ผมก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหล้วครับ เอฟ ซี เพราะว่า มัน นั่น น้องก็อยากไถให้แล้วพู้นแหล้วครับ แต่ปัญหาคือรถบ่พร้อมอะครับ